หนึ่งสองสามเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมบักเด็จ channel นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องครับไปเก็บ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานเนาะเขาเรียกว่าข้าวโพดเหลืองนะ เพราะว่าข้าวโพดข้าวเหนียวนะเขาเก็บมาแล้ว เนาะ <laughs> เก็บมาแล้ว ไป อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ คือเก่า ออกเดินทาง ไป ไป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  ไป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  บ่ตกครับ ไปครับ เบิ้งพี่น้องหนทางไปให้ เบิ้ง <laughs> หนทางไปให้ได้อล่ะ นี่ละทางสิไปเก็บข้าวโพดพี่น้องเอ้ยไป จัดลุย ไปไหนละบาดเนี่ยไป ขับดีๆเด้อ <laughs> ไป เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เลาะไปเอา ทางไหนบาทเนี่ย เอาคิดดิ คิดดิบาทเนี่ย
ลุยเลย
ทางไหนล่ะเธอ ฮะ ทางนี้เนาะ ลองเบิ้ง มันเป็นยังไงเลย
โอ้ย
งานเขาบ่งานเขาบ่
โอ้ โอ้ โอ
งานเขาบ่
้
งานเขาบ่
โอ้ยอย่า
นี่ มันมีมองเดียว นี่มันมีมองเดียวนี่มองนี่ละนี่นี่มองนี่ละ มองอื่นก็บ่ปานใดเล็กๆน้อยๆ ไป ต่อจัด นี่เฮาก็บ่ฮอดสวนข้าวโพดแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ครับข้าวโพด นี่ครับ โบราณครับนี่สองสามสี่แถว แต่ข้าวโพดข้าวเหนียวเก็บไปเบิดแล้วครับเป็นตื่นแล้วให้ข้าเจ้าตัดเอาไปให้งัวแล้ว นี่เฮาสิมาเก็บข้าวโพดหวานครับผมข้าวโพดหวานข้าวโพดเหลืองนั่นละ น่าสิได้แล้วนะที่เปิดให้เบิ่งนี่จักต้น ตัวอะไรล่ะนี่ต้นนี้น้อยแล้วกัน นี่ นี่นี่นี่ครับข้าวโพดเหลืองๆครับอุ้ยกำลังงามเลย นี่ กำลังงามกำลังงามครับเก็บเลย มื้อนี้จะมาเก็บครับถ้าเบิ่งครับมันสิได้ เท่าไหร่เนาะเพราะมันมีบ่หลาย โอเคครับ จัดครับเก็บ
ข้าวโพดมาและเด้อข้าวโพดใหม่ๆสดๆจากสวน
ไปครับไปไป ไปครับ
มาแล้ว
ไปไปไป ไปไปใส่รถกัน
เฮ้ค่ะ ได้สี่ห้ากระสอบมานี่
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะตอนเก็บอ่ะ เพราะว่าโชกุนนี่มันไห้ มันแอบจะกินนมแม่เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง นี่ครับ ข้าวโพดหวาน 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 เบิดแล้วครับ เบิดละ ตะกี้ก็เก็บข้าวโพดไอ้ข้าวเหนียวเนาะ นี่ ข้าวโพดหวานสีเหลืองครับนี่ เบิดแล้ว ปีนี้เบิดแล้ว มันบ่เกิดเลยปลูกข้าวโพดใส่ครับ แล้วทำนี่ล่ะปีนี้ นี่ เบิ่งให้เบิ่งเนื้อมันเนาะ เนื้อมันฟักใหญ่ละ นี่ ผุนแมงเจาะไปละ มันบ่ได้ฆ่าหญ้าบ่ได้หยังเนาะ กุน โอ้ กุน พุ่นก็แกะครับ เต็มอยู่ มันใกล้สิแก่ แก่คักแล้วล่ะ เบิ่งแล้ว บ่ได้มาเบิ่งสองสามมื้อฝนตก ว้าย โอเคครับ ส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ คลิปเก็บข้าวโพดเนาะ ถ้าใครมาก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ ครอบครัวเกษตรครับผม ครอบครัวเกษตรมือใหม่ครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ กุน บ๊ายบายกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ